สวัสดีพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้ เราถือว่าเป็นวันที่ เป็นมงคลสำหรับกลุ่มเรานะครับกลุ่มเรากลุ่มแดงเมืองเพชรนะครับ55นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเพิ่งตั้งกันเมื่อสัก 5-6 เดือนมานี่เอง นะครับ ที่จริงก็เป็น กลุ่มเก่านั่นแหละนะฮะแต่ว่าเมื่อราวๆปี 52 53 นี่ เราก็เป็นกลุ่มใหญ่นะครับแต่ว่าพอหลังจากเกิด เหตุการณ์ปี 53 แล้ว ต่างคนต่างแยกกันไป นะครับแต่ตอนนี้ ก็มีความคิดของกลุ่มผู้นำนะครับซึ่งเคยไปชุมนุม เรียกร้องหรือว่าไปต่อสู้กันที่ ราชประสงค์นะครับบางคนก็โดนไล่ยิงมาบางคนก็โดนยิงรถยิงลาอะไรกันมาซึ่งเราก็ได้รับบทเรียนตรงนั้นมานะครับเราก็คิดว่าเราคงจะต้องตั้งกลุ่มกันอีกนะครับเพื่อต่อสู้ต่อไป นะครับ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนชุดกรรมการไปเรื่อยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ลงตัว บางที บางท่านกรรมการบางท่านอาจจะมีธุระ อาจจะ ติดโน่นติดนี่ไม่ค่อยมาทำ มาร่วมประชุมเพราะนั้นเราก็เลยคัดเอาผู้ที่ ปลอดโปร่งมานะครับทีนี้ในกลุ่มของเราเนี่ยตอนนี้เราตั้งเป็นคณะกรรมการ นะครับมีกรรมการก็ประมาณ 18 คนนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาอีก5 คน
13 บวก5 18
กรรมการ13 คนนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาอีก5 ท่าน นะครับก็เป็น18 คน นะครับประเดี๋ยว เราก็จะขอแนะนำนะครับทั้งท่านประธานแล้วก็ท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำ ประธานที่ปรึกษาก่อนนะครับคือท่านอดีตนายอำเภอบ้านลาดนะครับท่านสำราญบุญรอดฤทธิ์ครับ นะครับ แล้วที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่ง เราเรียกว่า คุณง้วนนะครับชื่อ นี่ครับนะครับ ชื่อจริงชื่อคุณบุญชัยนะครับผาติกรวงศ์ท่านนี้เป็นนักธุรกิจนะครับ นักธุรกิจค้าไม้เรามีสนามฟุตบอลให้เช่า 3-4 สนาม นะครับซึ่งท่านก็รักประชาธิปไตยท่านก็มาเข้าร่วมกลุ่มกับเรา นะครับอีกท่านหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาคือคุณไพโรจน์ อังคนุรักษ์พันธ์นะครับ อยู่ข้างหลังครับ ท่านนี้เป็นอดีต พัฒนากรอำเภอนะครับบ้านลาดซึ่งเคยอยู่กับท่านนายอำเภอนี่ แล้วก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์บุญเยี่ยมท่านนี้เคยเป็นผอ.อยู่โรงเรียนวัดบันไดทองนะครับวันนี้ท่านยังไม่มาแต่เมื่อเช้านี้ท่านก็เอาน้ำบริการน้ำแข็งมาให้ นะครับบุญเยี่ยมอินทเส แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาคือผมนายสมศักดิ์แสนสุขครับ ขอบคุณมากครับ นะครับนี่ก็คือมีที่ปรึกษา5ท่าน สำหรับกรรมการนะครับ คนที่เป็นประธานนะครับประธานนี่เราคัดเลือกกันนะครับเราไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นก็ได้คณะกรรมการคัดเลือกกัน ว่าใครควรที่จะได้เป็นประธาน นะครับแล้วถ้า ถึงวาระนะครับเราก็มีการเลือกอีกนะครับถ้าประธานท่านนี้ทำไม่ดีเราก็เปลี่ยนใหม่ นะครับนี่คือเป็นระบอบนะครับเป็นระบอบนะครับ ประธานในยุคนี้นะครับก็คืออาจารย์ทัศนีสรยานะครับ หรือครูเล็กครับเรารู้จักในครูเล็กนะครับรู้จักครูเล็ก แล้วก็คุณศักดิ์ชัยปีแก้วเป็นรองประธานครับ ขอเชิญคุณศักดิ์ชัยโน่นคนนี้อยู่เขาย้อยนะครับแกนนำเขาย้อย รองประธานอีกท่านหนึ่งคือ คุณสมเกียรติมิ่งมาลัยลักษณ์ครับ ท่านนี้เป็นอดีตตำรวจนะครับ เลขานุการคือคุณชวลิตพึ่งพินิจ ตัวอ้วนๆหน่อย <laughs> แม่ครัวครับนี่แม่ครัวประจำกลุ่ม เฮรัญยิกก็ได้แก่คุณอุทัยแก้วมณีครับ คุณอุทัยอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ <laughs> คนนี้อดีตทหารนะครับ ประชาสัมพันธ์ก็ได้แก่คุณปริชาติทองอยู่นะครับเป็นประชาสัมพันธ์คนสวยครับคนนี้ร้องเพลงเพราะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์อีกท่านหนึ่งคือคุณเปล่งศรีมิ่งมาลัยลักษณ์ นี่ก็ร้องเพลงเพราะอดีตอาจารย์ครับ ธุรการนะครับก็ได้แก่นายอภิชาติพลอยปื้ม
สวัสดีครับ
นี่เป็นผู้ช่วยเภสัชอยู่โรงพยาบาลนะครับใครไปเอายานี่ไปหาท่านนี่ได้นะครับพอบอกว่าแดงพับให้ฟรี ล้อเล่น อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นธุรการคือคุณสุนทรสิงห์ทอง ท่านนี้เป็นผู้รับเหมาถมดินอยู่เป็นนักธุรกิจนะครับ คนนี้เขาเรียกกันไอ้ยักษ์ <laughs> ทีนี้ก็คณะกรรมการนะครับก็มีคุณศิริรัตน์สุขนิรันดร์ อ๋อนี่ก็อาจารย์นะครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์อ้วน แล้วก็นางสุภัตราพรายมณี มาเปล่าครับวันนี้ อ๋อป่วยครับญาติป่วย แล้วก็นายเล็กกินจันทร์ มาครับนี่ท่านนี้ครับ แล้วก็คุณประเทืองเทพรอด ประเทืองมาป้าอ้อนนี่ครับนี่ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งนะครับ นี่ครับคือคณะกรรมการแล้วก็ที่ปรึกษานะครับ ทีนี้ ระบบของเราเนี่ย เรามีระบบนะครับ คือหมายความว่าจะทำอะไรนี่ต้องปรึกษา คณะกรรมการและที่ปรึกษานะครับเราจะมีการประชุมกันทุกเดือน แล้วก็จะมีการสังสรรค์กันทุกเดือน นะครับประเดี๋ยว กลุ่มดำเนินการยังไงนี่ประเดี๋ยวผมก็จะให้ ท่านประธานนะครับได้มาชี้แจงก็ขอเรียนเชิญครูเล็กครับ ขออนุญาตเรียกครูเล็กนะครับสนิทดี
ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับท่านดร.สุนัยนะคะ คือต้องออกตัวก่อนนะคะครูเล็กนี่ไม่เก่งหรอกในการพูดนะคะ แต่นี้เราอยากจะมาพูดถึงเรื่องการดำเนินงานของกลุ่มเราว่าทำไมตอนนี้เราถึงได้เป็นตรงนี้เราถึงได้มีมวลชนที่มีอุดมการณ์สูงเหมือนกันเนี่ยมาอยู่กับพวกเรานะคะขั้นแรกที่เราจัดตั้งคือเราจัดตั้งคณะกรรมการทั้งหมดตั้งแต่ประธานรองประธานจนกระทั่งมีที่ปรึกษาเนี่ยแต่เราขอบอกว่าทุกท่านที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย มีคุณภาพในการทำงานทุกคนไม่ใช่ว่าจัดขึ้นมาเพื่ออะไรแต่การจัดตั้งตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้หวังประโยชน์อะไรหรือไม่ได้มีอะไรนะเพียงแต่ว่าเราเอามาทำงานให้เข้าระบบ แล้วทุกคนที่ช่วยงานเราได้อย่างเต็มไม้เต็มมือและเข้าใจกันตอนนี้เราก็รู้สึกว่าอยู่ตัวกันแล้วคณะกรรมการทั้งหมดมี13ท่านนะคะที่ปรึกษาอีก5ท่าน <coughs> คนให้ความร่วมมือดีค่ะแล้วเราก็รู้สึกทำงานอย่างมีความสุข ทีนี้วิธีการดำเนินงานของเราเราทำงานเรายอมรับเลยว่าเราไม่มีเงินหรือไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใดทั้งสิ้นนอกจากคณะกรรมการทั้งหมด18ท่านเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นจัดเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยวิธีการของเราเนี่ยเวลาเราจะเข้ามาจัดชุมนุมกัน เราก็จะ ต่างคนต่างหิ้วอาหารกันมา ใครจะเอาอะไรมาก็มาแบ่งกันรับประทานหรือว่าจะจัดกลุ่มนี้ขึ้นมาหนึ่งหม้ออาหารข้าวหม้อแกงหม้อเราจะจัดอย่างนี้ตลอดนะคะส่วนของเราซึ่งเป็นทีมงานเราก็จัดของเราข้าวหม้อแกงหม้อเตรียมรองรับเอาไว้นะคะดังนั้นก็อย่าสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมจัดกิจกรรมทุกเดือนเนี่ยเอาเงินที่ไหนกันพวกเรานี่แหละค่ะแล้วก็คณะกรรมการทั้งหมดก็คนละ100 บาท คนละ100 บาทเท่านั้นแล้วอาหารการกินเราไม่ได้จ้างใคร นะคะเรามีแม่ครัวประจำอยู่ข้าวของเครื่องใช้ไม่ได้ยืมของใครเอาพวกเราเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็อยู่กันอย่างพื้นๆไม่ได้จัดตั้งอะไรกันชนิดที่ว่าคนอื่นเข้ามาแล้วลำบากใจหรือเราทำอะไรแล้วเกิดความลำบากใจหรือมีการขัดแย้งเราไม่มีตรงนี้นะคะ ทีนี้เป้าหมายของเราที่เราจัดคราวนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยเสื้อแดงในเพชรบุรีเนี่ย มันก็มีนะคะมีแทบทุกหลังคาเรือนแต่ทีนี้ในจังหวัดเพชรบุรีอย่างที่ทราบ ยากมากที่จะออกมานะคะไออยู่ในตู้เย็นเนี่ยกว่าจะออกมาเนี่ยบางคนก็เข้าช่องฟิตเลยนะคะกว่าจะออกมา3 วันยังไม่ละลายน้ำแข็งเลยยังไม่ละลายเลยบางคนก็อ่ะโอเคเราบอกว่าเอาอยู่กันในนี้นะเอาแหละไม่ไปกรุงเทพหรือไปไหนๆไม่ออกสถานที่เพราะไม่สะดวกนะคะเราก็เลยอ่ะตกลง ไม่ไปก็ไม่ไปแต่อยู่ในนี้เดือนหนึ่งเราจัดที ออกจากบ้านยังไม่ออกเลยบางท่าน เราก็เราก็เห็นใจเขานะบางครั้งก็เราก็ไม่เข้าคือจริงๆเราจะไม่บังคับใครเพราะว่าการเป็นเสื้อแดงเนี่ยพอบอกปั๊บเนี่ยมันเข้าใจกันรู้เรื่องเนี่ยคือเสื้อแดงที่ 100% อยากจะมาคุยอยากจะมาสังสรรค์อยากมีเพื่อนแต่บางคนก็แดงเชียร์อยู่ข้างในบางครั้งเราก็อึดอัดใจนะแต่การที่เรามาตั้งแล้วรวมกลุ่มตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วในเพชรบุรีไม่มีที่ยืนของคนเสื้อแดง บอกไว้เลยไม่มีที่ยืนเราก็ทุกคนก็ 4-5 คนก็มารวมกันพอดีเป็นข้าราชการบำนาญทั้งนั้นเลยในทั้งหมดคณะกรรมการก็มารวมกันว่าจะทำยังไงดีที่จะให้เสื้อแดงเข้ามายืนได้เราก็เลยจัดหาที่ให้ก็เลยไปเอาตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องเสียค่าเช่าครูเล็กก็เลยจัดการอ่ะเอาที่ตรงนี้แล้วกันอยู่กันแบบง่ายๆอยู่กันแบบพื้นๆไม่ถือสากันก็โอเคกันพอมาจัดเข้าจริงๆในครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าน่าจะ work เพราะทุกคนก็เข้ามาพอครั้งที่2ที่3ที่4จนกระทั่งถึงบัดป่านนี้มันก็พูดง่ายขึ้นพอบอกปั๊บก็มากันบอกปั๊บก็มากันนี่เราก็จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเช่นเอา คนส่วนคนในพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นท่านดรเนี่ยเชิญมาเนี่ยก็ต้องการให้ความรู้กับพวกเราว่าตอนนี้ท่านดรมีอะไรบ้างที่จะมาบอกเรามีโครงการอะไรบ้าง แล้วทีนี้วันนี้ช่วงระยะนี้ มันเกิดความเข้มข้นในเรื่องการเมืองทุกคนเนี่ยที่มารู้เรามีความสงสัยทั้งหมดเรารู้เพราะก่อนจะมาก็โทรคุยกับประธานจน ก็งงตอบไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปด้วยพูดมากไปก็ไม่ได้เดี๋ยวมวลชนจะ เกลียดชังกันมากขึ้นถ้าเราไปพูดว่าเราเห็นด้วยมันก็ยังไงอยู่เอางี้แล้วกันตัวท่านเองท่านก็มาเป็นๆให้เราเห็นนี่แหละมีอะไรก็เดี๋ยวคุยกับท่านได้แต่ก่อนอื่นที่เราจะซักถามอะไรท่านเนี่ย เราก็ฟังถึงโครงการของท่านก่อนเพราะโครงการที่ท่านเอามาเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ได้ว่าโครงการนี้ใช้เฉพาะสีเสื้อสีเดียวไม่ใช่นี่เป็นเรื่องของคนในประเทศชาตินะคะเราต้องช่วยกันอย่างน้อยเนี่ยก็มีคนแบ่งเบาภาระเราไปพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ไม่ต้องมีภาระอะไรมากนะถ้างานอันเนี้ยสำเร็จได้เนี่ย เราก็จะสบายขึ้นอีกนิดนึงคืออย่างน้อยพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรให้กับเรามากนัก นะคะก็ทุกคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะท่านเดี๋ยวท่านต้องชี้แจง เรื่องนี้มีจริงไหมนี่คือความสงสัยเลยเป็นไปได้ไหมนี่ นะคะเรื่องนี้เขาสงสัยมากและบางคนเนี่ย พอหยิบมาปั๊บโยนไปเลยไอ้นี่มันเสื้อแดงมันทำนี่ไอ้นี่พรรคเพื่อไทยโยนปุ๊บเลยยังไม่รู้เลยว่าประโยชน์นี่คืออะไร ยังไม่เข้าใจยังไม่ฟังไม่อะไรคือความที่เกลียดชังมากเกินเนี่ยเราถึงคุยกันยาก แต่ทุกท่านที่มาทุกคนเนี่ยเห็นด้วยสนับสนุนโครงการแต่ทีนี้บางคนเนี่ยเอามาบางคนมาไม่ได้ก็ส่งตัวแทนมานะคะทีนี้ก็คงจะไม่คุยอะไรมากมีอีกนิดนึงคืองี้ค่ะสมาชิกทุกท่านซึ่งเป็นทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่า สมาชิกเก่าเนี่ยเวลาเราจัดเรื่องสังสรรค์ปั๊บเนี่ยเราโทรปั๊บเนี่ยไม่ต้องถามนะคะว่ามันมีอะไรต้องเอามาทุกคนรู้ว่าต้องหิ้วกันมาเราก็ไม่รบกวนนะแต่ที่เราทำอย่างเงี้ยเราต้องการให้พวกท่านสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมใน การทำกิจกรรมครั้งนี้ นะคะเรามาแสดงพลัง1 เดือนต่อ1ครั้งเดือนละ1ครั้งเท่านั้นเราแสดงพลังครั้งหนึ่งมีอะไรก็มาคุยกันนะคะทีนี้คราวต่อไปเนี่ยเราได้เบอร์โทรศัพท์ของพวกท่านเนี่ยถ้ามีอะไรเราจะเชิญพวกท่านมาคุยกันมาทานอาหารร่วมกันมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันหรือมีความทุกข์หรือต้องการจะ ให้ช่วยเหลืออะไรเรามาคุยมาปรึกษากันนะคะเราถือว่าเราเหมือนพี่น้องกันลองคิดดูนะเมื่อวานเนี่ยบอกจริงว่ารู้สึกเศร้าใจมาก เมื่อวานนี้ตรงที่เขาตั้งม็อบกันแถวแถวนี้เขาเยอะนะเขาออกมาเขาเยอะนะขณะเรารวมเขายังกล้าออกเลยอ่ะเขากล้าออกแล้วเราทำไมถึงไม่กล้าเราก็ยังคิดอยู่ ครูเล็กอ่ะออกไปเดินได้แต่จะให้ครูเล็กไปเดินคนเดียวคงเป็นไปไม่ได้ ครูเล็กออกเดินได้ถ้าพวกเราพร้อมใจกัน400-500อย่างเงี้ยได้แต่ไปเดินกับคณะกรรมการแค่ 4-5 คน10 คน18 คนเนี่ยมันไม่ได้ไงทุกอย่างมันต้องให้เกิดพลังไงต้องเกิดพลังมันถึงจะมีความกล้ามันจะกล้ามากขึ้นน่ะนะทีนี้เราเมื่อวานนี้เห็นไปโอ้เขากล้าทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยได้รวมพลังแบบเรานะเราพยายามรวมแต่การที่เราทำครั้งนี้เราประเมินแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ถือว่าแค่นี้เราพอใจแล้วเพราะทุกคนที่อยู่กับเราเนี่ยสมมติ100คนนะเรายอมรับเลยคนที่ไม่อยู่กับเรา100คนเนี่ยคือคุณภาพจริงๆบอกปั๊บมาปุ๊บบอกปั๊บมาปุ๊บ บางคนเนี่ย อยู่เวรยังเปลี่ยนเวรมาเลยเนี่ย นะมีบางคนน่ะยังเปลี่ยนเวรมาเลย แล้วทีนี้เวลามีศึกใหญ่เนี่ยเข้าไป เราจะมีรถมาให้เราบอกได้เลยว่าในเพชรบุรีเนี่ยสำหรับเสื้อแดงน่ะรถบัสได้1คัน ได้แน่ๆสำหรับคนที่ไปได้นะคนที่ไปไม่ได้เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะโบกมืออยู่หน้าประตูบ้านเราไม่ว่าแต่คนที่ไปได้ จะได้รถบัส1คันนี่คือเรารวบรวมได้ภายใน1ปีนะภาย